อาบน้ำแล้วจะไปเที่ยว พ่อ ไปแล้วไปแล้ว เออ บอกรถ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เออ จะไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
ไอเดียมิ่งจะไปไหน
ไม่จะไปเที่ยวไง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง paoตามติดชีวิตมิ่งมงคล อาบน้ำตอนเช้าเช้า อาบน้ำตอนเช้าเช้าสดชื่น สดชื่นมากเลยครับ ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนลูก ฮะ เฮ้ยเสียงใครเนาะเฮ้ยเสียงใครเสียงแท็กเตอร์เสียงเสียงแท็กเตอร์เสียงมิ่งน้อยอันนั้นมิ่งใหญ่อันนี้มิ่งน้อยครับมิ่งน้อยครับ มิ่งน้อยโอ้ยดูชุดนะคะมิ่งน้อยมิ่งน้อย มิ่งน้อยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอู
น้องเป็น้ลูกกระตา
ย อ๋อ น้องใส่ชุดอะไร
น้องใส่ชุดลูกกระตา
ลูกกระตา อันนั้นอันนั้นมิ่งใหญ่อันนี้มิ่งน้อยนะคะ <laughs> มิ่งน้อยอื้อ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  มาดูมิ่งอาบน้ำนะคะ หนาวไหมมิ่งหนาวไหม มิ่งอาบน้ำครับ อื้อ สดชื่นสดชื่นครับ ดำหล่อมากเลยมิ่ง อาบอาบน้ำให้ผมทั่วเด้อพ่อ อาบให้ทั่วๆหน่อย มาแล้ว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 จะมาหามิ่งน้อยหรือเปล่า <laughs> มิ่งใหญ่จะมาหามิ่งน้อยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs>
เออ
หืม
วิ่งหายตัว
มิ่งน้อยกลัว เออมิ่งน้อยกลัวมิ่งใหญ่
น้ำขิงกลัวมิ่งใหญ่ไหม
น้ำขิงกลัวไหม น้ำขิงกลัวไหม น้ำขิงกลัวมิ่งใหญ่ไหม กลัวไหมคะ กลัวไหมสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยมือเนี่ยมีแต่ขนมตลอดเลย มือมีขนมตลอดเลย ไม่กลัวหรอกค่ะมิ่งน่ารัก วิ่งมาแล้ว <laughs> วิ่งตะมูตะมีมาแล้ว <laughs> ไปไหนเนาะเอาอาบน้ำแล้วจะไปไหนต่อ
เฮ้ยไปไหนล่ะ
อาบน้ำแล้ว <laughs> อาบน้ำแล้วจะไปเที่ยว <laughs> พ่อ ไปแล้ว ไปแล้ว อาบน้ำแล้วจะไปเที่ยว <laughs> น้ำขิงหัวเราะ <laughs>
มา
อาบน้ำเสร็จแล้วแต่หล่อๆอาบน้ำหล่อๆแล้วก็จะไปเที่ยวตัวพ่อ
มามา มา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 
เดินไปอย่างมั่นใจเลย เดินไปอย่างมั่นใจเลยมั่นใจเลยว่าจะได้ไปเที่ยวนะคะอาบน้ำเสร็จแล้วโอ้ย
เออรถเขามารถเขามารถ เขาดัก ดักหน้ารถเขาเร็วๆ เอาเอาบกบกบกโชว์โชว์อย่างที่
บอกรถบอกรถ
โชว์บกรถบกรถบกรถบกบกรถ
เออ
เอารถมันมาจอดมาจอดอยู่ตรงนั้น
บอกรถ
บริษัทโบกเราเพิ่นมาจอดเลย
อ่ารดน้ำ
รถน้ำเป็น
รดน้ำแล้ว
รถสิบ่เลี้ยวใส่
รดน้ำโชว์มิ่งน้อยหน่อยมิ่งใหญ่ ไปใส่อีก
มามามา
จะไปเที่ยวตลอดเลยมิ่งนี่ อีอีอะไรอะไร
มันทำอาหารนิ่มน้อย
<laughs> รุ่นแม่ไปช่วยพ่อ pao รดน้ำแม่มิ่ง
มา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 
อยากไปเที่ยวกับแม่เจี๊ยบหรือเปล่าเนี่ยอยากไปเที่ยวกับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มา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 
เดินไปแล้ว
มา
จะหนีเที่ยวอย่างเดียวเลยมิ่ง <laughs> มิ่งบอกจะรถก็รถไปรถพ่อผมจะไปเที่ยวก่อน อืมจริง เอ่อมิ่งน้อยหัวเราะเลย มิ่งน้อยหัวเราะเลย
นี่น้องหัวร้อนนะ
<laughs>
บอกให้มาหัวหน้าต้นไม้น้ำกันแลนไปเที่ยวอย่างเดียว ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ทำท่าเหมือนจะถูต้นไม้นะคะที่จริงแล้วเดี๋ยวจะแอบหนีไปเที่ยวอีกนะคะมิ่งนะคะ
ทำเนียนทำเนียน
ทำเนียนเหมือนถูต้นไม้เล่นๆก่อนนะคะไปแล้วไปแล้วแม่แม่ไปแล้ว <laughs> เอินพ่ออ้วนเอินไปเอามันเกี่ยวไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้ว <laughs> ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
มามามา มาถอยมา
เออ
มา
จะไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
ถอยมา
กระเจี๊ยบมิ่งจะไปไหน
มิ่งจะไปเที่ยวไง ไปแล้วไปแล้ววุ้น เอา ก็ผมอยากไปเที่ยวนะพ่อนี่ เราเพิ่งไปมาพ่อบอก เพิ่งพาไปมาเมื่อกี้นี่มิ่ง <laughs> มาถูต้นไม้ต่อดีกว่า
น้ำขิงทำไมมิ่งจะไปเที่ยวอ่ะน้ำขิงไปขี่มิ่งเลยไปไม่ให้ไม่ไม่ให้มิ่งไปเที่ยว
ถูต้นไม้ต่อดีกว่ามิ่งบอก
คุณปีนต้นไม้ชั่วคุณ เอา กำลังไปเที่ยวกลับมาอาบน้ำสิไปอีกเหรอ
จะงอนพ่อเปาแล้วมิ่งบอก จะงอนพ่อเปาแล้วไม่ให้ผมไปเที่ยวเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มิ่งลืมไปหรือเปล่าพ่อเพิ่งพามาเมื่อกี้นี่ มิ่งบอกยังไม่สะใจเลยผมอยากไปเที่ยวต่อโอ้ยผมเป็นผู้บ่าวขาเลาะ
อาบน้ำเราจะไปต่อเนาะ
บอกว่าให้รดต้นไม้ไงรดต้นไม้ช่วยพ่อหน่อยนี่
บอกให้มาจับสายยางไว้กับดึงเอ้กัดสายยางเด่นคุณน่ะแน่แน่อย่าไปขุดอย่าไปขุด
แน่แน่อย่าไปขุดลูกมันยิ่งไม่มีดินอยู่ลูก
ถอยปะ ปะ
บ้านมิ่งมงคลยินดีต้อนรับนะคะแม่แม่
ปะ
เราจะบังป่ายจะลบสิ
เอาหมด
เออ นี่ <laughs> บ้านมิ่งมงคลยินดีต้อนรับ
ปล่อยน้ำ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปพี่มาถอยมามา
<laughs> ไปอีกแล้ว <laughs> ไปไหนนั่นไปไหน เฮ้ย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 
เอาหดหดน้ำใส่เนี่ย
รดน้ำรดน้ำ
หดน้ำใส่เนี่ย
รดน้ำรดน้ำ
เอาถือสายยางไว้เอา จับมามาเก็บ เก็บสายยางเก็บสูง
อ่ะคนเก่งรดน้ำโชว์หน่อยแล้ว
เก็บดิสูง
คนเก
กระเจี๊ยบ่เมื่อกี้
ง
เก็บหดหดดิหดเออนั่นแหละหด
น้ำมิ่งมันรดน้ำต้นไม้
เออเมื่อกี้น้องมิ่งรดน้ำต้นไม้แต่ว่าตอนนี้กินกินน้ำอยู่ <laughs> กินน้ำแล้ว หรือว่าเอาไปกัดเล่นหรือเปล่าลูก
จับดินนี่ละ
กัดเล่นใช่ไหม
หดไปดิหดดิเออ
ให้หดโอ้รดน้ำต้นไม้นะครับแม่แม่รดน้ำแบบนี้นะครับ <laughs>
เอาไปกัดเฉย สายยางแกไปเลย
พ่อปอบอกเอาไปกัดเฉยเลยนะคะเอ้ย แน่แน่ไม่ดึงลูกไม่ดึง ไปไหนเนาะไปอีกแล้วไปอีกแล้วพ่อเปาพ่อเปา
มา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 
พ่อเปา
ไปเฉย
ไปอีกแล้วอย่าหนีเที่ยวหยุดเลยมิ่งอย่าไปไหน
ถอยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เผลอไม่ได้เลยโอ้ยผู้บ่าวขาเลาะ
เฮ้ย
ผู้บ่าวขาเลาะก็เป็นอย่างนี้นะคะ
เผื่อปุ๊บสิไปปั๊บ
พ่อเผลอไม่ได้เลย
บ่อยมาหัวหน้าต้นไม้ซอย สิไป
เผลอไม่ได้เลยมิ่ง
เผลอไม่ได้นะเราเนี่ยเผลอไม่ได้นะ
ลมเสียให้พ่อเปาแล้วลมเสียแล้วอุ้ยอารมณ์เสียแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ แตกแตก
โอ้ย งานน้อยๆจะหักแล้วมิ่ง
บะแตก
ลมเสียให้พ่อเปาเอ้ย ตดด้วย
ปล่อยล่มบ่
น้องยิ้ม
เออน้องยิ้ม เออตักเตอร์ถูกใจ มิ่งน้อยถูกใจ เออถูกใจเออถูกใจ
เอ้ยถูกใจหัวเราะเสีย
เออถูกใจถูกใจเออถูกใจ
หัวเราะเสีย
ถูกใจครับ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะอู้ยโชว์โชว์โชว์
เอาครับวันนี้ครับพี่ ครับครับพี่ผมกล้องให้พี่เรียน
คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เรียนมาเอาครับพี่ครับมาแล้วครับ
ครับก่อนแล้วครับหน่อยครั
ครับพี่ครับ เสียงได้ครับ
บเอา
เอาเอา
เอาไปไหนเนาะ
มาพี่
ไปไหนเนาะเฮ้ยเงินอารมณ์เสียพ่อเปาไม่ต้องมาพูดเลย
มามา ครับพี่ครับ มา
อารมณ์เสียแล้วเอ้ยอารมณ์เสียให้พ่อเปา
มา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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็จะไปเที่ยว
เอ้ย
ไม่ให้ไปเอ้ยเอ้ยจริงๆนะหนึ่งงอนพ่อเปาจริงๆนะคะนี่
เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วมามาพี่
งอนพ่อเปาจริงๆนะคะนี่อุ้ยดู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 ลูกชายงอน
มาพี่พี่ เออ
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ